ต้องเรียนว่าท่านทางจังหวัดเนี่ยท่านเข้มแข็งมากแล้วก็
ครับ ครับผม
ไม่ต้องดูจากผลงานที่ท่านได้เร่งรัด
ครับ ครับ
การเบิกจ่ายต่างๆก็ถือว่าเราก็อยู่ใน
เห็นตัวเลขแล้วครับโอเคมากเลยครับ
เขาเรียกอะไรแม้เป็นจังหวัดเล็กแต่ว่าก็อยู่ใน
ครับ
ลำดับที่
ครับครับ
ดีนะฮะไม่ว่าจะเป็นงบรายจ่ายประจำหรือว่างบลงทุนนะครับ
ครับ ครับ
ก็เดือนที่ผ่านมาเราก็มีการประชุมเร่งรัด ส่วนราชการที่ช้าเช่นท้องถิ่นอย่างเงี้ยท้องถิ่น
ครับ ครับ รู้สึกท้อง
ผมมาจากท้องถิ่นนี่แหละผมมาจากท้องถิ่นเนี่ยเขาก็
แล้ว
ระเหยเพราะเขาก็รู้ว่า บางครั้งงบประมาณ อาจจะ ไม่ต้องเร่งรีบเนาะเขาสามารถจะ การเงินเหลื่อมปีอะไรได้เขาก็ ช้าบางทีนะครับ
ปี 2566 มีงบที่ลงสู่จังหวัดที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจเหล่านี้ 5,053 ล้านเศษนะคะ ซึ่งเป็นงบประจำ 1,396 ล้านเศษ งบลงทุน 3,657 ล้านเศษนะคะ ซึ่งในงบทั้งประจำงบลงทุนแล้วก็ภาพรวมนะคะณไตรมาสที่2ที่เข้าสู่ไตรมาสที่2นะคะ ผลการเบิกจ่าย ผลการใช้จ่ายเราสูงกว่าเป้าหมายทุก
ครับ
นะคะก็สูงกว่าเยอะประมาณ 22-26% นะคะ ส่วนการเบิกจ่ายนะคะเราสูงในรายจ่ายประจำเราจะเบิกได้ดีเราสูงกว่าเป้าหมาย
อืม
ส่วนในงบลงทุนเรายังทำเบิกได้ต่ำกว่าเป้าหมายอยู่นะคะ ในสิ่งนี้แต่ลำดับที่เราก็อยู่ใน การใช้จ่ายในลำดับที่ 14 ของประเทศนะคะในงบลงทุนนะคะ ก็ตัวเลขยังท่านผู้ว่ายังพอใจอยู่ค่ะตรงนี้
ครับ ผมขออนุญาตท่านคลัง
นะคะ
ยังไงนะครับ เพื่อที่ว่าจุดประสงค์หลักตรงนี้ก็คือว่าทางกระทรวงการคลังอยากให้อันนี้เป็นช่องทางประชาสัมพันธ์ให้คนรุ่นใหม่ได้รู้จักกระทรวงการคลังนะครับ ว่ากระทรวงการคลังทำหน้าที่อะไรมีธนาคารมีรัฐวิสาหกิจมีส่วนงานราชการอะไรยังไงบ้างทำอะไรยังไงบ้าง จะได้มารู้จักคุ้นเคยนะครับ แล้วจะออกไปเป็นภาพบวกนะครับก็อยากจะทำตรงนี้ก็เลยชมเชยว่าทำเรียบร้อยดีมากเลยเขาเมื่อกี้ถามท่านคลังแล้วปรากฏว่าทำมาแล้วก็อันนี้ขออนุญาตชมนะครับว่าเยี่ยมมากเลยครับ
ให้โอนเงิน
ครับ ครับ
หลอกลวงต่างๆคือขั้นตอนตัวนี้มันช้า
ครับ
เพราะว่ากว่าที่ลูกค้าคือเข้ามาแบงค์รู้อยู่ว่าลูกค้าถูกหลอกโอน ธนาคารก็ต้องให้ลูกค้านี่กลับไปที่สถานีตำรวจ
ครับ
เพื่อที่ไปแจ้งความขอหมายเลขพยานเอกสารอยากได้อะไรก็แต่โอนไปหาบัญชีในกรณีขอรูปบัญชีไปอย่างเงี้ย
เพื่อแจ้งความต่อ
ก็คือทำไงจะลดขั้นตอนตรงนี้ ที่จะแบงค์จะช่วยลูกค้าบางทีก็เห็นใจเงินหลักแสนหลักหมื่นอะไรอย่างเงี้ยครับที่โอนเงินไปโดยที่เป็นการหลอกลวงครับบางทีก็เห็นอยู่นะเงินบัญชีบางครั้งยังไม่โอนออก
อืม
แต่ว่าแบงค์ไม่สามารถที่จะช่วยอะไรลูกค้าได้เพราะว่ามันติดขั้นตอนในส่วนของ ที่ต้องไปสถานีตำรวจก่อนนะครับ
เวลาเช่ามันกระจัดกระจาย
ครับผมคือขณะนั้นเนี่ยยังไม่ได้มีการดำเนินการอย่างจริงจังเท่าไหร่ครับคือดำเนินการตามโครงการปกติ
อืม
ที่แปลงนี้ก็อยู่ประมาณ 486 ไร่นะครับ ทั้งหมดเนี่ยก็จะมีการใช้งานอยู่ประมาณ 3-4 อย่าง
อืม
ทีนี้พอต่อมาเนี่ยกรมธนารักษ์ก็เห็นว่าต้องแก้ไขปัญหาอย่างจริงจัง ก็เลยทำโครงการพัฒนารักษ์
อืม
โครงการนั้นเนี่ย 2562 ถึง 2565 ถึงตอนเป็นโครงการ 2,000 ก็
โอเค โอ้เปลี่ยนไปเยอะเลยนะ
ถ้าเปรียบเทียบก็คือ
ประสบความสำเร็จ
สีเขียวเนี่ยพอเขาเข้าใจในสิ่งที่เขาจะได้รับประกอบกับขณะนั้นเนี่ยก็จะเห็นว่าเริ่มบูม
อืม
พื้นที่ตรงนี้เริ่มบูมแล้ว
ได้
นำไปใช้ประโยชน์ก็ได้ค้าขาย
เอาไปกู้ได้ไปอะไรได้
แล้วก็ทางทีมงานขณะนั้นก็ใช้วิธีลงเจรจาแล้วคุยกับหัวหน้าแกนนำ
อืม
เพื่อเราจะได้สร้าง คือสลายแกนนำครับก็
อืม
เป็นที่สำคัญเลยครับจนสามารถที่จะให้มีผู้เช่ามาสูงถึง574ราย
อืม
ครับซึ่งเหลือตอนนี้เหลือประมาณสีส้มเนี่ย จำนวนรายอยู่สักร้อยละ 5ครับไม่มาก แล้วก็ 2566 ปีนี้ก็จะมีโครงการพัฒนารักษ์เพื่อราษฎร์
อืม
ก็จะเก็บส่วนที่เหลือเนี่ย
อืมอืม
ประมาณสัก10รายอย่างต่ำก่อน
อืม
แล้วก็คาดว่าสักไม่เกิน67ก็จะให้เต็มพื้นที่เป็น 100% ซึ่งตอนนี้กำลังเร่งลงพื้นที่ตลอด
อืม